สำหรับใครที่กำลังตามหาร้านเติมเกม DeltaForce ผมแนะนำ Richman Shop ที่เติมเกมได้ทุกแพลตฟอร์มทั้ง Steam และ Garena ไม่ว่าจะมือถือหรือ PC ถูกกว่าเติมเอง เติมไว เซิร์ฟ Garena เติมได้ทั้งมือถือและ PC หรือถ้าอยากเติมในเซิร์ฟ Steam ก็มีด้วยเหมือนกัน เติมเกมบนเว็บ รับส่วนลด Richman Coin พร้อมผ่อนได้นานสูงสุด 10 เดือน มีเกมชั้นนำอื่น ๆ อีกมากมาย มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง ทั้งในเว็บและ Line แถมมี point สะสม มีสิทธิ์ได้รับแพ็คเพิ่มที่ Richman Shop เท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้คำอธิบายคลิปเอาละครับ ก็ต้องขอสวัสดีคนที่เล่น DeltaForce ทุกคนด้วยนะครับผม ก็ทั้งในมือถือแล้วก็ PC เลยนะครับผม วันนี้นะครับจะเป็นอ่าน Patch Note นะครับ ซึ่งบอกเลยว่า Patch นี้น่าสนใจนะ เพราะว่ามี nerf มี buff นะครับผม และที่เป็น signature ของ patch นี้เลยก็คือมีการ nerf ปืนใหม่นะครับผม คือปืนใหม่เพิ่งออกมาได้กี่วันนะ คือถ้านับว่ามีให้เล่นแบบทั่วถึงใช่ไหมก็คือสามารถทำ quest ปลดได้เนี่ยก็คือวันที่ 16 ใช่ไหมซึ่งวันนี้วันที่ 23 นะครับผม เราได้เล่นแค่อาทิตย์เดียวเองนะครับผม ก็คือปืนใหม่โดน nerf แล้วนะฮะ ก็นั่นแหละเป็นคำตอบว่าก่อนหน้านี้มันโกงไม่โกงนะ คือใครยังไม่ได้เล่นก็อดไปนะครับผม แต่ว่าตอนนี้โดน nerf แล้ว แล้วบอกเลยว่าโดน nerf หนักมากนะครับผม ส่วนตัวผมรู้สึกว่า over nerf ด้วยซ้ำนะ เดี๋ยวค่อยไปดูกันดีกว่าว่ามัน nerf หนักขนาดไหนนะครับผม ก็มาอ่าน patch กันเลยดีกว่า คือจริงๆ patch เนี้ยมันจะเป็น patch ของวันที่ 22 นะผม แล้วก็ patch เนี้ยมันประกาศตอนเมื่อคืนนะประมาณ 5 ทุ่มมั้ง แต่ว่า patch เนี้ยมันบังคับใช้ตั้งแต่เช้าแล้วนะผม ซึ่งวันนี้วันที่ 23 นะครับวันที่ลงคลิปนะครับผมจะลงคลิปนี้ตอน 9 โมง ซึ่งตอนนี้ผมอัดประมาณตอนตี 2นะครับผม คือ patch มันถูกทำงานแล้ว ก็คือ patch มันอัปเดตเรียบร้อยแล้วนะครับผม ถ้าเกิดว่าใครไปเล่นหลังที่ดูคลิปนี้ก็คือก็จะเป็น patch ดังกล่าวแล้วนะครับผม patch นี้จะไม่มีผลกระทบต่อ matchmaking นะ ก็ตรงนี้ข้ามไปเนาะ เพราะว่ามันอัปเดตมาแล้วเนาะ มาสู่ Exclusive แรกนะครับ คือ PC เท่านั้นนะ คือตอนนี้ในโหมด Black Hawk Down นะครับผม จะมีโหมดเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สามารถเล่นคนเดียวได้แล้วนะ ก่อนหน้านี้คือเราต้องเล่นแบบกับเพื่อนใช่ไหมแต่ตอนนี้เราสามารถแบบมี solo mode ละนะครับผม ก็มีให้เล่นตั้งแต่วันที่ 22 ก็คือตั้งแต่อัพ patch แล้วนะครับผม ก็ไปเล่นกันได้นะสำหรับสาย Black Hawk Down ทำสถิติเนาะ ต่อกันที่อีเวนต์นะผมจะเป็นอีเวนต์ของ Operation ก่อนนะครับผม ตัวอีเวนต์ตัวนี้จะเป็นอีเวนต์เกี่ยวกับกล่องพัสดุนะครับผม ซึ่งเวลาที่เราทำ quest หรือทำ mission ของตัวอีเวนต์เสร็จเนี่ยเราก็จะได้รางวัลต่างๆเนาะ ก็จะไม่มีอะไรมากนะครับ เป็นแบบเล็กๆน้อยๆนะ เป็นอีเวนต์เล็กๆน้อยๆให้ทำกันเนาะ ต่อมาเป็น Lucky Favor นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนเดิมนะ คือเป็น quest weekly ของสาย Operation อยู่แล้วนะครับผม ก็จะถูกรีเซ็ตแล้วนะ ต่อมาที่ Warfare Weekly Supply นะผม ก็จะเป็นพวกทำ quest ต่างๆ เพื่อปลดเหรียญอัพปืนกับก๊าซ EXP คูณ2นะผม ตัวนี้ก็จะเหมือนกับทุก week เนาะ ก็คือเป็นอีเวนท์ที่รีเซ็ตทุก week ว่ากันอย่างนั้นดีกว่านะครับผม เป็น quest รายสัปดาห์เนาะ ส่วน Operation ก็เหมือนกันนะครับผม ก็คือเป็นการเล่นแมตช์เพื่อที่จะได้รับ gear ticket นะครับผม แล้วก็พวก Key Card Box นะ ให้สามารถไปปลดล็อกเลือกใช้กันได้สำหรับ Key Card เนาะ Expert Choice สัปดาห์นี้นะผมก็คือล็อกอินแล้วได้ปืนฟรีในโหมด Operation นะผมเป็น M1014 นะครับผม shotgun เนาะ ส่วน Alloy Shop กับตัวของ Final Score นะครับผมก็จะเหมือนกันนะ Alloy Shop ก็คือมันจะมี ร้านค้าที่ใช้เงินที่เป็นเงินในเกมของสาย Operation เนี่ยไปปลดล็อกนะครับผมก็คือเอาเงินไปซื้อง่ายๆนะครับผมไปซื้อ key Menebik ได้ แล้วก็ไปซื้อพวก save 7วันได้นะครับผม safe box 7วันได้สำหรับสายฟรีเนาะไม่ได้ไปเติม Battle Pass ก็ใช้ safe box อันนี้ได้ ส่วน Final Score นะผมก็จะเป็นของสาย Warfare นะผมก็คือเล่นปกติแล้วก็เก็บแต้มนะผมก็จะสามารถปลดล็อกกุญแจ Menebik ได้นะผมสามารถที่จะเก็บไปถึง point แล้วเราก็จะได้กุญแจ Menebik มาเปิดได้นะครับผมส่วนช่วงขายของนะก็คือเป็น skin เซตใหม่นะผมที่ทางเกมเนี่ยได้ประกาศมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมก็เซตนี้ก็ค่อนข้างสวยนะประกอบไปด้วยปืน UC นะครับผมแล้วก็ G3 นะผมแล้วก็เซตนี้ค่อนข้างถูกด้วยนะคือมันมี 2 กระบอกอ่ะมันก็เลยถูกเนาะอยู่ที่ 1,600 ticket นะผมหรือว่า Delta Coin นะสำหรับสายญี่ปุ่นออกแนวญี่ปุ่นจีนนะผมก็ไปสอยกันได้นะผมสำหรับ skin นี้ผมมองว่าสวยมากนะผมโอเคที่ผมรีบอ่าน patch นี้ไม่ใช่อะไรนะคือจุดสำคัญมันอยู่ข้างล่างนี้ทั้งหมดครับก็คือการปรับ balance ทั้งตัวละครแล้วก็อาวุธเลยนะผมทั้ง 2 โหมดเลย มาเริ่มกันที่การปรับ balance ของตัวละครกันนะครับผมมาเริ่มที่อูรูดูนะครับผมหรือว่า Engineer หนวดของเรานะครับผมมีการปรับ balance ทั้ง 2 โหมดนะครับก็คือ skill ทางด้านของการก่อปูนนะ skill โล่ปูนที่ปาออกไปแล้วจะมีเป็นเหมือนกับกำบังบังเกอร์ที่เป็นปูนก่อตัวขึ้นมานะผมตรงนี้จะได้รับการ buff นะครับผมก็คือระยะการวางนะครับผมหรือว่าการปาออกไปแล้ววางเนี่ยจะเพิ่มขึ้น 2 เท่าเลยนะครับผมจาก 15 เมตรเป็น 30 เมตรนะค่อนข้างดีนะตรงนี้สามารถทำให้แบบเราไม่ต้องเป็นต้องเดินไปเซตใกล้ๆนะก็คือปาจากไกลๆนะสามารถเซตได้เลยนะผมสามารถสร้าง cover แบบสร้าง cover แล้วก็เดินสร้าง cover แล้วก็เดินนะอาจจะทำให้วิธีการเล่นเอาอูรูลูไปบุกเนี่ยได้ดีขึ้นนะผมแทนที่จะแบบว่าปาใกล้ๆเนาะก็ปาได้ไกลขึ้น ส่วนอันที่2ครับก็คือเวลาที่เราปาออกไปแล้วเนี่ยปกติปูนมันจะไม่ใช่ปาปุ๊บแล้วมันตั้งเลยนึกออกไหมมันจะปาแล้วมันจะค่อยๆก่อตัวนะผมระยะเวลาการก่อตัวนะจะได้รับการ buff เหมือนกันก็คือเมื่อก่อนเนี่ย5วินะครับผมสมมติปาไปใช่ไหม1 2 3 4 5 มันถึงจะเป็นบังเกอร์ออกมาให้เราแบบได้หลบนะครับผม แต่ตอนนี้จะเหลือแค่ 2 วิแล้วก็คือปาไป 1 2 เสร็จแล้วนะครับผม ตรงนี้ก็ดีนะ คือทำให้รูลูเล่นง่ายขึ้นนะ ส่วนตัวผมมองว่ามันจะเล่นง่ายขึ้นมากนะครับผมตรงนี้ แล้วก็มีการ buff อีก skill หนึ่งนะครับผมเป็น skill ระเบิดไฟของอูรูลูนะครับผม damage ในระยะที่ไกลที่สุดนะครับผมจะเพิ่มขึ้นนะผมจาก 8 เป็น 12 นะครับผมแล้วก็ตัว active time นะครับผมหรือว่าเวลาที่เราปาระเบิดไปปุ๊บใช่ไหมแล้วเวลาที่ระเบิดเนี่ยโดนพื้นหรือว่าผิวสัมผัสเนี่ยก็คือมันจะแตกนะผมซึ่งมันจะไม่แตกทันทีคือแบบไม่ใช่ลงปุ๊บปุ้มแล้วมันกางไฟออกมาเลยนะคือมันลงปุ๊บมันจะมี delay เหมือนกับให้เวลาไฟลามอ่ะอยู่ประมาณนึงนะตรงนี้ก็จะลดด้วยนะผมจาก 0.5 เป็น 0.25 นะผมก็คือปาปุ๊บแตกปุ๊บไฟที่มันลามเร็วขึ้นนะผมประมาณนี้เนาะก็อูรูรูก็ได้ buff เยอะนะผมส่วนตัวผมว่าเล่นง่ายขึ้นนะผมส่วนมีการปรับในโหมด Operation เท่านั้นนะผมตรงนี้บวกเข้ามานะคือไอ้2โหมดก่อนหน้านี้ Operation ก็ได้ด้วยนะแต่ว่าข้างล่างเนี่ยจะได้แค่ Operation นะใน สาย warfare เนี่ยจะไม่ได้ตรงนี้นะผมก็คือตัวของกำบังหรือบังเกอร์ปูนของอูลูลูเนี่ยเวลาที่โดน damage จากอาวุธหรือว่า damage จากกระสุนเนี่ยจะมีการเพิ่มความทนทานมากขึ้นนะก็คือพูดง่ายๆก็คือถึกขึ้นนะถ้าให้แปลง่ายๆก็คือถึกขึ้นเวลาโดนยิงนั่นแหละสำหรับใน Operation นะครับมาต่อกันที่ Engineer ตัวนะครับคือ Shepherd นะหรือว่าพี่ดำนะพี่ดำโล้นของเรานะครับผมทั้ง2โหมดนะมีการปรับก็คือ Sonic Trap นะหรือว่า trap เสียงที่ตัวของ Shepherd ปาไปเนี่ยคือมันจะเพิ่มระยะที่ trap มันจะไม่หายไปอ่ะสมมติเราวางทิ้งไว้ใช่ไหมแล้วถ้าเราเดินออกไปนอกระยะ trap คือเดินออกไปออกจาก trap อ่ะมันจะพังเองนะครับผมสมมุติว่าเราวางทิ้งไว้แล้วเราแบบเราวางทิ้งไว้ site A สมมตินะแล้วเราเดินออกไปห่างจากตรงนั้นอ่ะ60 เมตรนะผม trap มันจะหายไปเองก็คือเหมือนกับ despawn ไปนะครับผมแต่มันจะมีการเพิ่มขึ้นเป็น 70 เมตรนะผมตรงนี้อาจจะมีผลในบางด่านบางจุดนะครับผมต่อมานะครับเป็นตัวละครหมอกันบ้างนะก็คือท็อกซินนะผมหรือว่าซอนย่านะตัวหมอหญิงนะผมทั้ง2โหมดจะถูก buff ขึ้นนะผมก็คือตัว ultimate ของตัวซอนย่าเนี่ยหรือว่าไอที่ปล่อยแมงวันไปข้างหน้าเนี่ย <laughs> คือแชทชอบผมบอกผมว่ามันไม่ใช่แมงวันนะมันเป็นแมงปอแต่ผมจะเรียกแมงวันนะก็คือปล่อยแมงวันออกไปข้างหน้าเนี่ยเวลาที่ศัตรูโดนแมงวันแล้วทำการเอาออกสมมตินะก็คือเอฟเฟกของ skill เนี้ยก็คือเวลาที่แมงวันบินผ่านศัตรูอ่ะศัตรูจะโดนลดเลือดสูงสุดนะผมก็คือสมมติว่าเลือดเราเต็ม100ใช่ไหมเวลาที่เราโดนแมงวันอ่ะมันจะเหลือเลือดสูงสุดแค่70นะครับผมถ้าเราเอาออกเนี่ยไอ้70นั้นอ่ะมันก็จะไม่กลับมา100ทันทีนะมันจะเหมือนกับเราโดน damage เหลือ70แล้วเลือดมันจะค่อย regen นะผมตรงเนี้ยมันจะถูก buff ขึ้นนะคือเมื่อก่อนเนี่ย 1.5 วิเลือดก็จะ regen กลับไป100ละแต่ตอนนี้ก็คือใช้เวลานานขึ้นคือ 2.5 วินะผมเลือดถึงจะ regen กลับไปเท่าเดิมเนาะประมาณนี้แต่จะไม่มีผลกับพวก Assault หรือหมอนะสมมติว่าเอาแมงวันออกแล้วเรากด Q ก็คือเลือดก็จะขึ้นหลังจาก Q เลยนะผมจะไม่เกี่ยวอันนี้คือจะเป็น auto regen ของเกมเนาะก็จะมีปัญหากับพวก Recon หรือว่า Engineer เนาะตรงนี้โอเคส่วนในโหมด Operation ที่จะถูกเพิ่มเข้ามานะผมก็คือจะมีการ buff นะครับผมก็ไม่เชิง buff เนาะก็มีทั้งปรับ balance นั่นแหละก็คือตัวของการกด boost ของตัวซอนย่านะผมก็จะมีระยะเวลา boost นานขึ้นเนาะแต่ว่า cooldown ก็จะมากขึ้นด้วยนะผมตรงนี้อาจจะมีผลนิดนึงเพราะว่าตรงนี้ระยะเวลามากขึ้น10วินะผมแต่ว่า cooldown มากขึ้น15วิเนาะก็ส่วนต่าง5วิเนาะประมาณนี้ก็เหมือนกับ nerf แหละไกลๆเนาะครับประมาณนี้แล้วก็จะมีการปรับ skill ultimate ไอปล่อยแมงวันของตัวซอนย่านะผมในโหมด Operation ด้วยเอามาที่2แล้วก่อนแล้วกันนะเวลาที่เราปล่อยแมงวันไปสมมติว่าเลือดเต็ม100ใช่ไหมในโหมด Operation เวลาที่เราปล่อยแมงวันไปโดนศัตรูเนี่ยเมื่อก่อนอะเลือดมันจะลดลงมาถึง55เลยนะผมก็คือเลือดสูงสุดอะจะหายไปเลยเหลือแค่55ก็คือเลือดเรายิง55 damage ศัตรูก็ตายละแต่ว่าตอนนี้มันจะทำการลดลงเหลือแค่90นะผมก็คือพูดง่ายๆคือ nerf นั่นเองนะครับผมตัวนี้ใน Operation ก็คือปล่อยแมงวันไปโดนก็จะเลือดเหลือ90นะครับผมแต่ว่าบรรทัดแรกเนี่ยเขาบอกว่าเวลาที่เราปล่อยแมงวันไปแล้วเนี่ยเลือดสูงสุดลดลงเหลือ90แล้วใช่ไหมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยทุกวินาทีอ่ะเลือดสูงสุดจะลดลงไปเรื่อยๆสมมุติว่าโดนช็อตแรกเลย90เลือดสูงสุดเหลือ90พอวิถัดมาปุ๊บก็จะเหลือ85 80 75ไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะเอาออกนะครับผมหรือว่าเราล้มนั่นเองแต่ว่ามีการ buff ระยะเวลาตรงนี้ก็ขึ้นมาก็คือทุกๆ1วิเนี่ยจะลดลง 7.5 HP นะครับผม ส่วนตัวต่อมานะผมเซนิว่าหรือว่า Engineer อีกตัวหนึ่งที่เป็นถือโล่ตัวที่สามารถกดโล่ได้นะ ทั้ง 2 โหมดนะครับ จะมีการแก้ไขนะ reduce hitbox ของตัว hook นะครับผมแล้วก็ปรับ mechanic การที่มันจะถูกทำลายนะผม คือพูดง่ายๆก็คือ buff ลด hitbox ของตัว hook แล้วก็ทำให้การยิงไปโดนเนี่ยทำลายได้ยากขึ้นนะครับผมก็คือเมื่อก่อนเนี่ยเวลาที่เรายิง hook ไปเนี่ยสมมติว่าเราเป็นคนโดนยิงแล้วกันนะสมมติว่าฝั่งนู้นเล่นโล่แล้วเขายิง hook มา เราสามารถที่จะยิงตะขอเขาอะให้พังได้นะผมมันก็จะมาไม่ถึงตัวเรานะผมแต่ว่าตอนเนี้ยก็จะทำให้พังยากขึ้นละนั่นเองนะประมาณนี้ ส่วนในโหมด Operation นะผมตัวของ Ultimate หรือว่าการใส่ชุดเกราะบวกกับถือโล่ของตัวเซนิว่าเนี่ยจะมีการ buff ขึ้นมานะผมก็คือเลือดของกระจกบนหัวของเซนิว่าเนี่ยคือมันยิงทะลุได้นะสำหรับใครที่ไม่รู้ ตัวเนี้ยมันจะเพิ่มเลือดสูงสุดขึ้นมานะผมจาก 200 เป็น 250 นะครับผมแล้วก็ในฝั่งของ mobile เนี่ยจาก 150 จะเป็น 175 นะผมก็คือเล่นในมือถือเลือดน้อยกว่านั่นเองอาจจะเพราะว่ายิงยากกว่าหรือเปล่าไม่รู้นะครับผมส่วนตัวนี้น่าสนใจครับตัวของโล่เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยจะใช้ stamina ในการกระแทกโล่เนี่ยก็คือตีนะครับผมตีโล่เอาโล่ตีเนี่ยก็คือใช้ stamina 30 สมมติว่าเรามี stamina 101ใช่ไหมเราก็จะตีได้แค่3ทีนะครับผมแต่ว่าตรงนี้จะมีการ buff มานะคือใช้ stamina ได้น้อยลงนั่นเองคือจาก100เนี่ยเราสามารถตีได้4ทีแล้วเพราะว่าใช้แค่25 ถ้าเราตี4ทีก็คือ stamina หมดหลอดนะครับผมแล้วก็มีการแก้เหมือนกับเป็นการแก้ bug นะครับผมของเกมที่ว่าเวลาที่เราเอาโล่ไปตีมอน elite หรือว่า enemy elite หรือว่าตัวละครเขาเรียกว่าอะไรอะ AI ในเกมที่มันเป็น bot ที่มันเป็นพวกบอสพวกอะไรเงี้ยมันทำ damage ได้ไม่ถูกต้องนะผมเขาก็มีการปรับแก้ตรงนี้แล้วเนาะสำหรับในโหมด Operation ก็มีประมาณนี้นะ มาต่อในอีกโหมดนะผมก็คือใน Warfare นะผมแต่ว่าเป็นในโหมดพิเศษก็คือ Victory Unite หรือว่าโหมด 20-20 โหมด Commander ที่จะมาในวันที่ 30 นะผมของเดือนนี้ก็ยังไม่มานะ แต่ว่ามีการปรับละก็คืออาจจะมาจาก patch จีนหรือเปล่าไม่รู้นะผมตัวของ EOD set หรือว่าตัวของการถือโล่เนี่ยจะปรับ cooldown นะผมให้มากขึ้นนะเพราะว่าในแข่งเนี่ยพูดตามตรงว่าโล่ cooldown ไวมากนะครับผมจาก 45 วินาทีเป็น 75 วินาทีนะก็คือ timing การเล่นโล่อาจจะนานขึ้นนะครับผมประมาณนี้เนาะสำหรับในโหมดของ Victory Unite โอเคมาต่อกันที่ตัวของตัวละคร Recon Luna นะผมตัวแม่สาวธนูนะมีการปรับ balance นะครับผมก็คือ buff นะในทั้ง 2 โหมดเลยก็คือธนูช็อตเนี่ยจะมีระยะทำการมากขึ้นนะก็คือระยะวงช็อตอะจะมากขึ้นนะจาก 4 เมตรเป็น 5 เมตรนะปกติคือแม่งไกลอยู่แล้วนะพูดถึงคือก่อนหน้านี้มัน buff มารอบนึงแล้วนะระยะช็อตเนี่ยจาก 3 เมตรเป็น 4 เมตรนะตอนนี้เป็น 5 เมตรแล้วนะคือโคตรไกลนะพูดถึงนะคือถ้ายิงธนูโซนดีๆเนี่ยบาง choke นี่คือผ่านไม่ได้เลยนะผมก็ไม่รู้ว่า dev คิดอะไรอยู่นะผมว่าตัวนี้มันเก่งอยู่แล้วนะครับผมทั้งในเล่นปกติแล้วก็ในแข่งเลย ไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่นะตรงนี้อันนี้ไม่เข้าใจเขาเหมือนกันนะส่วนในโหมด Operation ตรงนี้นะผมมีการปรับ damage ให้แรงขึ้นนะสำหรับธนูช็อคนะระยะมากขึ้นไม่พอแรงขึ้นด้วยนะจาก 17 damage เป็น 25 damage นะแต่ตรงนี้เขาเขียนไว้ว่า against นะผม enemy soldier enemy soldier ตรงนี้ผมว่าอาจจะเป็นแค่ AI ในเกมก็เป็นได้นะผมอาจจะไม่นับรวมผู้เล่นเนาะมาต่อกันที่ ตัวละครของ Nox นะครับผมหรือว่า Assault ตัวล่าสุดในของในเกมนะ Nox เนี่ยในทั้ง 2 โหมดเนี่ยจะมีการปรับแก้นะครับผมตัวของ Flashbang หรือว่าการปา Flash เนี่ยระยะการปาเนี่ยจะมากขึ้นนะผมแล้วก็มุมการปาจะถูกปรับแก้นะก็บางทีก่อนหน้านี้คือมุมมันอาจจะทำให้ปายากเวลาที่เราอยู่หลัง cover เนาะก็ใครที่เล่นไวรอนบ่อยๆนะครับผมจะมีปัญหาที่ว่าอยู่หลัง cover แล้วเรากดยิง ulti ไอตัว ulti เด้งอะแล้วเส้นมันผ่านไปนะ เส้นมันผ่านไปข้างหน้า แต่ว่าติดบังเกอร์ข้างหน้าอะไรประมาณนี้ก็ Nox อาจจะมีปัญหานั้นเหมือนกันนะเพราะผมเล่นไม่ได้เยอะนะผมอาจจะไม่รู้ละเอียดนะว่าเขาปรับมุมให้มันดีขึ้นหรือว่ามันปายากขึ้นเนาะก็ต้องไปดูในเกมอีกทีเนาะสำหรับตัวของ Nox ส่วนใน Operation นะผมมีการแก้ cooldown ของ Flashbang นะผมหรือว่า Flash เนี่ยจะถูกทำให้ cooldown นานขึ้นนะจาก 30 วิไป 45 วินะผมส่วนในโหมด Warfare นะผมตอนนี้จะมี cooldown แล้วนะผมแล้วก็จะมี 2 ชาร์จด้วยคือตรงนี้น่าเล่นมากๆนะครับผมสำหรับตัวของ Nox คือจุดเด่นของ Nox เนี่ยถ้าไม่ได้พูดถึง Anti-Mage ที่ค่อนข้างจะไร้ประโยชน์ใน Warfare นะครับผมก็คือจะมีเรื่องของ Flashbang กับไอตัวกงจักรนะที่ทำให้สามารถพอจะมีประโยชน์อยู่บ้าง แต่ว่าจุดเด่นหลักก็คือ Flashbang นะผมตรงเนี้ยเขา buff มานะผมก็คือ Flash เนี่ยจะมี 2 ลูกแล้วแล้วก็จะ cooldown ด้วยนะผมก็ทั้งเก็บได้แล้วก็มี cooldown ส่วนตัวตรงนี้น่าสนใจนะคือถ้าเกิดว่าเป็นคล้ายๆ Initiator ใน Warfare หรือว่าเป็นเหมือนกับตัวเปิดแฟลชให้แบบเข้า site ง่ายๆอะไรเงี้ยผมว่าน่าสนใจสำหรับตัวนี้นะในแข่งอาจจะเห็นได้เยอะขึ้นเนาะเพราะว่าคือก่อนหน้านี้พูดง่ายๆว่าถ้าเล่นตัวเนี้ยไปเล่น Hackcore ดีกว่าอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าตอนนี้มีแฟลช2ลูกแถม cooldown ด้วยคือสุดเจ๋งนะผมมองนะว่าสุดเจ๋งนะตัวนี้น่าสนใจนะเดี๋ยวผมจะลองเอาไปเล่นใน stream ด้วยว่ามันเจ๋งขนาดไหนเนาะโอเคจบเรื่องการปรับเนื้อของตัวละครทั้งหมดไปนะผมก็สำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้นะแล้วก็ชอบคอนเทนต์การอ่าน patch นะผมที่ไม่รู้ว่าเข้าใจง่ายหรือเปล่าแต่ว่าอ่านให้ฟังนะก็ขอคนละ1ไลค์นะผมเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะก็มาต่อกันดีกว่านะสำหรับปรับ balance ของปืนนะครับผมในทั้ง 2 โหมดเลยนะมีทั้งโหมด Operation แล้วก็ตัวของโหมด Warfare นะเรามาพูดถึงการปรับ balance แบบภาพรวมกันหน่อยนะทั้ง 2 โหมดจะโดนปรับตรงจุดนี้เหมือนกันเนาะผม M14 นะผมหรือว่าปืนถ้าใน Operation เป็นปืนสุดรวยใช่ไหมปืนแพงนะผมจะมีการเพิ่ม recoil นะผมของ Early Stage ก็คือ recoil ในช่วงการยิงเริ่มต้นเนี่ยก็จะมากขึ้นนะผมก็คือปืนจะดีดพอกดยิงปุ๊บดีดเลยนะผมตรงเนี้ยจะมี recoil มากขึ้นนะผมก็ปกติก็ยิงยากอยู่แล้วนะส่วนตัวใน Warfare นะผมไม่รู้ว่าจะ nerf ทำไมเนาะตรงจุดนี้ผมไม่เข้าใจเหมือนกันเพราะว่าปืนมันก็พูดตรงๆว่าใน Engineer เนี่ยมีปืนอื่นที่เล่นง่ายกว่าแล้วก็เก่งกว่านะผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะตรงนี้ แล้วตัวของ Assault Rifle ตรงนี้มีการปรับแก้ทางด้านของ Firing Stability นะครับผมแล้วก็ความเกาะกลุ่มของกระสุนนะคือ Recoil Sensation เนี่ยคือมันเป็นการเขาเรียกว่าอะไรเหมือนการแปลเป็นไทยมันยังไงวะคือเอาง่ายๆคือการเกาะกลุ่มของกระสุนนั่นแหละคือเมื่อก่อนเนี่ยปืนเนี่ยมันค่อนข้างกระจัดกระจายลูกมันไม่ค่อยจะ คือปืนมันลั่นไวนะผมแล้วก็ปืนมันค่อนข้างดีนะในระยะใกล้นะถ้าพูดถึง แต่ว่าพอกระสุนมันค่อนข้างไม่เกาะกลุ่มเนี่ยเวลาที่เราจำเป็นต้องไปยิงไกลๆเนี่ยมันค่อนข้างจะไม่ค่อยดีนะผมแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีการปรับเนี่ยแต่ผมไม่ชัวร์ว่ามันจะแย่ขึ้นหรือดีขึ้นนะก็ต้องไปลองอีกทีนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าทำให้ดีขึ้นเนี่ยผมบอกเลยว่าปืนนี้น่าสนใจมากนะเพราะว่าก่อนหน้านี้เวลาที่ยิงระยะไกล AS VAL ไม่ค่อยดีครับผมพูดตามตรงคือยิงระยะใกล้เนี่ยมันเก่ง ถ้านับว่ายิงปืนอะไรแล้วจบไวสุดใน Assault อ่ะคือปืนนี้จบไวสุดนะครับผมแต่ว่าด้วยความที่เวลาที่บางจังหวะที่เราต้องยิงไกลอ่ะมันยิงไม่ค่อยดี เพราะฉะนั้นการปรับแก้ตัวนี้อาจจะทำให้ยิงไกลดีขึ้นก็น่าสนใจนะครับผมสำหรับตัวของ S w Double Barrel Shotgun นะอย่างที่ผมเคยพูดกับคนใน stream บ่อยๆนะครับว่าปืนนี้มันค่อนข้างจะไร้ประโยชน์นะทั้ง 2 โหมดนะครับผมก็ตรงนี้มีการปรับทำให้ reload speed ดีขึ้นนะผมแล้วก็ปรับ timing ของการ reload ด้วยนะก็มองว่าถ้าเกิดว่ามัน reload เมื่อก่อนมัน reload 2วิใช่ไหมก็คือ reload พอๆกับการ reload Palette ไอ้ลูกซองกระบอกอื่นแบบ 8 นัดอะเท่าๆกันเลย แต่ว่าตรงเนี้ยปืนกระบอกเนี้ยมันได้แค่ 2 นัดนะครับผมแล้วก็ reload นาน ถ้าเกิดว่ามันปรับ reload ให้เหลือสักวินึงหรือว่าต่ำกว่าวินึงเนี่ยน่าสนใจนะคือยิงแบบโป้งๆแล้วก็ป๊อกป๊อกแล้วก็โป้งโป้งป๊อกป๊อกเงี้ยคือมันแบบเออน่าเล่นนะ ก็ต้องไปรอดูว่าปรับขึ้นนะเขาบอกว่า slightly increase reload speed มันต้อง decrease หรือเปล่าถ้าปรับขึ้นอีกนี่คือหนักนะคือถ้าจะ buff เนี่ยก็คือต้องปรับลงถูกปะแต่ว่าต้องไปดูในเกมนะเขาอาจจะแปลมาจากจีนอีกทีแล้วก็ผิดนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูในเกมกันอีกทีว่ามันเจ๋งขนาดไหนเนาะโอเค แล้วก็มีการปรับแก้ของแต่งปืน buying flashlight นะครับ คือไอตัวของไฟฉายในเกมเนี้ย เวลาที่เราใส่แต่งปืนสมมตินะ แล้วเราสามารถกดให้มันกระพริบได้นะผม เวลาที่ไฟฉายกระพริบเนี่ยจะทำการ blind นะครับผม หรือว่าทำการบอดศัตรู คล้ายๆกับตัวของ flashbang หรือว่าตัวของระเบิดแฟลชอะไรเงี้ย ก็จะมีการลดระยะน้อยลงนะผมจาก 2 วินาทีเป็น 1 วินาทีนะ ก็ใน Warfare ไม่เห็นคนใส่นะเพราะว่ามันเป็นเป้าสายตาเนาะ แต่ว่าใน Operation เนี่ยมีคนบอกผมมาว่ามันเอาไปใช้ได้อยู่นะครับผมสำหรับตัวของไฟฉายนะ โอเค มาถึงการปรับ balance ปืนในโหมดของ Operation นะ ตรงเนี้ยผมไม่อยากจะใส่รายละเอียดอะไรมากนะผมจะดูแค่พวกปรับ damage นะผม เพราะว่าไออันอื่นเนี่ยมันเป็นการปรับ nerf ของแต่งเนาะ เพราะว่าไอซึ่งการปรับ nerf ของแต่งเนี่ยเราสามารถไปเนี่ยหยุด pause คลิปนะครับ แล้วก็นั่งดูเองได้เนาะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะปลีกย่อยอะนึกออกไหมของแต่งมันหลากหลายนะผมก็ไปดูกันได้นะว่าของแต่งอะไรถูก buff ถูก nerf บ้าง ตรงนี้ผมจะไม่ลงรายละเอียดเนาะเพราะว่ามันละเอียดไปเนาะตรงนี้ละเอียดเกินนะ ก็มาเริ่มที่ตัวของ a s w a l ตรงนี้จะมีการปรับของแต่งนะผมตามนี้เลยเนาะก็หยุดแล้วก็เช็คได้นะผมสำหรับคนที่เล่น s w a l ส่วนตัวของ S12 นะครับผมมีการ buff damage ตัวของ limb นะครับผมหรือว่าพวกแขนกับขาเนี่ยมีการเพิ่ม damage ตัวคูณมากขึ้นนะจาก 0.4 นะครับผมเป็น 0.45 นะครับผมก็แรงขึ้นนิดนึง ไม่รู้ว่าจะทำให้ ตัวของกระสุนเนี่ยใช้น้อยลงหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าปกติเราต้องยิงแขนขา 4 นัด แต่ว่าการ buff มาเนี่ยอาจจะทำให้ยิง 3 นัด ก็อาจจะดูเก่งไปเลยนะ ก็ต้องไปดูอีกทีว่าตัวคูณตรงเนี้ยในโหมดของ Operation มันส่วนต่างเยอะแค่ไหนเนาะ เพราะว่ามันต้องคำนวณกับพวกกระสุนด้วยเนาะ แล้วก็ของแต่งของ R12 ก็มีการปรับนะผม แต่ดูจากตัวเลขคร่าวๆนะผมมองว่าค่อนข้างจะ buff นะผม เพราะว่าบางค่าเนี่ยถูกเพิ่มขึ้นนะผม แล้วก็มีการลดค่าที่มันลบเนี่ยน้อยลงนะผมก็ตรงนี้มองว่าเป็นการ buff ส่วนใหญ่เนาะ โอเคมาต่อกันที่กระบอกนี้นะผมใน Warfare เป็น S tier นะแต่ใน Operation ผมไม่รู้นะว่ามันเก่งขนาดไหนนะสำหรับ CI19 นะผมก็มีการปรับแก้เรื่องของของแต่งนะก็คือพวกตัว gas box ทั้งตัวลั่นไวแล้วก็ตัวลั่นช้านะผม ส่วนของ AUG นะผมก็มีการปรับแค่ชิ้นเดียวนะผม ส่วน Double Barrel ปืนกระบอกใหม่ shotgun นะผมมีการเพิ่ม damage นะผมจาก 15 นะผมเป็น 17 แล้วก็ตัวของอำนาจการเจาะเกราะเนี่ยจาก 16 เป็น 18 นะ เพราะว่าในโหมด Operation เนี่ยคือเห็นสาย Operation พูดกันว่าปืนมันค่อนข้างจะไร้ประโยชน์นะ เอาเป็นปืนรองก็ปืนอื่นดีกว่าอะไรประมาณนี้ก็ต้องดูอีกทีว่า buff มาอย่างนี้แล้วจะน่าเล่นขึ้นหรือเปล่าเนาะสำหรับสาย Operation ส่วนตัวของ Vector ก็ก่อนหน้านี้มันถูก nerf ใช่ไหมก็อาจจะ over nerf ไปก็เลย buff คืนนะผมก็คือยิงขาเนี่ย damage จะดีขึ้นนะผมประมาณนี้นะจาก 0.35 เป็น 0.4 นะผมแต่ว่าก่อนหน้านี้คือ patch ก่อนหน้านี้ที่มัน nerf Vector อ่ะมัน nerf ตัวของ damage ปืนด้วย แล้วก็ nerf กระสุนที่ต้องใช้ด้วยนะ การ buff กลับมาอาจจะไม่ได้มีผลเยอะขนาดนั้นเนาะสำหรับการยิงขา เพราะว่ากระสุนโดน nerf อยู่ดีสำหรับในสาย Operation โอเค คอแหบคอแห้งมาถึงสาย Warfare ประจำช่องเราสักทีนะผมมีการปรับ buff ปืนนะผมที่ค่อนข้างจะหนักอยู่นะ เพราะว่าเป็นปืน meta นะผมทั้ง 2 กระบอกเลยนะครับผมสาย Engineer ก็คือ M250 นะก่อนหน้านี้มี patch ก่อนหน้านี้คือมันปรับ damage ของ M250 patch หนึ่งละ patch ที่ nerf ตัวของ 3M นะปืนหมอ M250 patch นั้นก็โดน damage เหมือนกัน แต่ว่าตอนนั้นโดนเหมือนจะเป็นเรื่องของระยะนะผมเรื่องของระยะว่า drop off มันเยอะขึ้นก็คือยิงไกลได้เยอะขึ้น แต่ว่ายังเก่งอยู่ดีนะตอนนั้น แล้วก็มีเรื่องของ damage ของการยิงหัวที่น้อยลงนะครับผมแต่ตอนนี้นะครับผมโดน nerf นะผม damage ของช่วงอกนะครับผมให้จาก1เนี่ยเป็น 0.8 นะผมก็คือช่วงท้องเนี่ยไม่ใช่ช่วงอกช่วงท้องนะช่วงท้องเนี่ยจะโดน damage น้อยลงนะผมส่วนแขนกับขาก็จะโดน damage น้อยลงเหมือนกันนะผมคือ M250 เนี่ยพูดตามตรงก่อนเลยว่าคือตั้งแต่ patch ที่แล้วอะผมยังไม่ได้คำนวณ time to kill ว่ามันโดน nerf หนักแค่ไหนนะผมแต่ว่าพออันเนี้ยออกมาเดี๋ยวจะไปนั่งแกะอีกทีนะว่าเออตอนนี้มันยังเป็นปืนที่ดีที่สุดของสาย Engineer อยู่ไหมนะคือถ้าเกิดว่าปืนเนี้ยมันเล่นไม่ได้ปุ๊บเนี่ยก็คือสมมติว่ามันโดน nerf หนัก damage ไม่ค่อยดีละ อาจจะต้องไปเล่น AK12 นะครับผมก็ต้องดูอีกทีว่าสำหรับสาย Engineer เนี่ยเออปืนนี้มันโดนหนักแค่ไหนเนาะเดี๋ยวค่อยไปเช็คกันอีกทีนะแต่ว่าปืนกระบอกนี้ผมเช็คมาเรียบร้อยนะครับว่าโดน nerf หนักแค่ไหนนะผมสำหรับ K437 นะคือได้เล่นแค่อาทิตย์เดียวอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปใช่ไหมว่ามัน คือปืนมันโกงอ่ะพูดตามตรงก็คือปืนมัน damage ระยะใกล้โคตรดีนะผมดีกว่า CI นะผมแล้วก็พอยิงนอกระยะปืนก็ดีพอๆกับปืนยิงไกลๆเก่งๆ อย่างเช่น M4 หรือ SG นะผมก็คือมันดีอ่ะมันครอบคลุมเกินไปนะสำหรับสาย Assault นะผมคือภาพรวมเนี่ยมันดีกว่า CI ในทุกด้านเลยด้วยซ้ำนะผมทั้งความคล่องตัวการ reload speed นะผมแล้วก็ทางด้านของ damage ปืนนะคือมันครบจบในกระบอกเดียวนะผมเลยคิดว่ามันต้องโดน nerf ชัวร์ๆเลยมันเก่งเกินไปนะผมก็ไม่คิดว่าจะโดนเร็วขนาดนี้นะสำหรับ 437 นะผมที่โดนหนักเลยอ่ะที่ผมมองนะคือตรงนี้ครับบรรทัดเดียวเลยก็คือจาก damage 25 เป็น 24 ถามว่า 1 damage มันต่างกันขนาดนั้นเลยเหรอครับ Rumina นะครับผมมันต่างครับผมคือเลือดเต็มร้อยใช่ไหมนึกภาพเลือดเต็มร้อยนะผมก่อนหน้านี้ยิง 4 นัดตายนะครับผมแต่ตอนนี้ต้องยิงถึง 5 นัดนะผมคือบอกเลยว่าหนักนะครับหนักหนักแรกคืออันนี้ละนะครับผมแล้วก็มาหนักที่ 2 คือ nerf เรื่องระยะนะผมก็คือก่อนหน้านี้ยิงไกลมันยังยิงได้ใช่ไหมผมแต่ตอนนี้ยิงไกลอ่ะมันเขาเรียกว่าอะไรยิงไกลมันไม่ได้ดีแล้วนะครับผมคือเมื่อก่อนมันพอไปวัดปืนอื่นได้นะแต่ตอนนี้คือหนักเลยนะผมคือหนักจัดนะผมถ้าเกิดว่ายังนึกภาพไม่ออกนะผมคำนวณ time to kill มาแล้วนะสำหรับคนที่อยากเห็นว่าเปรียบเทียบตัวเลขก่อนหลัง nerf เนี่ยแล้วก็เทียบกับกระบอกอื่นให้เห็นภาพชัดๆเนี่ยสมมติว่าคนที่เล่นปืนครบทุกกระบอกมาแล้วอ่ะแล้วอยากว่าได้ feel ว่าปืนกระบอกเนี้ยถ้าโดน nerf แล้วมันจะได้ feel ประมาณกระบอกไหน ผมทำการวิเคราะห์มาให้แล้วนะครับผมโอเค ถ้าเกิดว่าใครเข้าใจตารางนะคือไอตารางนี้จะเป็นตาราง time to kill นะผมหรือว่าระยะเวลาการฆ่าศัตรูนะผมว่าใช้ระยะเวลานานแค่ไหนนะผมเป็น millisec หรือว่ามิลลิวินาทีเนาะก็ถ้าเกิดว่าเลขยิ่งต่ำก็คือยิ่งไวก็คือยิ่งดีนะผมประมาณนี้นะสำหรับตัวของปืน 437 เนี่ยจะสังเกตว่าก่อนหน้านี้คือมันดีนะผมคือมันพอๆกับ CI นะแล้วก็ยิงได้ไกลแล้วก็ damage ไม่ตกเยอะเหมือนกับ M4 นะผมก็คือยิงใกล้ๆกับ M4 เลยแล้วก็ระยะใกล้ก็เท่า CI ประมาณนี้เนาะคือเก่งอ่ะง่ายๆนะครับผมแต่ว่าพอหลังจาก nerf มาแล้วเนี่ย feel ปืนนะผมมันจะคล้ายๆกับ 416 แทบจะเด๊ะๆเลยนะผมทั้งเรื่องของ damage ระยะนะผมก็คือยิงใกล้ 416 ดีกว่านะผมตรงนี้ 416 ดีกว่าอยู่ละคือ 416 แรงกว่าในระยะใกล้นะผมแต่พอเป็นระยะไกลเนี่ยเท่ากันนะผมตัวของ 2 กระบอกนี้ทั้ง 437 แล้วก็ 416 นะระยะไกลเนี่ยจะเลขใกล้ๆกันนะผมมีบางช่วงที่ 416 ดีกว่านะแต่ 437 จะดีกว่านะผมถ้าเรายิงโดนขาด้วยนะก็คือ damage ช่วงขาเนี่ยจะไม่ตกเยอะเท่ากับ 416 นะ 416 เนี่ยถ้ายิงขาก็หมดเป็น mag อะกว่าจะตาย แต่ถ้าเกิดว่า 437 เนี่ยก็ยิงได้หมดเนาะประมาณนั้นสำหรับตัวของระยะเกินระยะปืนไป ผมเลยมองว่าปืนกระบอกนี้ค่อนข้างจะตก tier เลยนะผมก่อนหน้านี้มันเป็น meta ใช่ไหมอยู่ได้อยู่ 7 วันนะ <laughs> meta ได้อยู่ 7 วัน แต่พอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บก็เท่ากับ 416 ซึ่ง 416 ส่วนตัวของผมรู้สึกว่าไม่ค่อยเก่งนะใน role ของ Assault เพราะว่า Assault มันต้องยิงเก็บ kill ทุกตัว ระยะไหนใน rank เนี่ยระยะไหนเจอหน้าก็คือยิงตายตายยิงตายยิงตายหมด แต่ ตอนนี้ระยะไกลยิงตายช้าแล้วก็ไปเล่นปืนอื่นน่าจะดีกว่านะผม ก็ถ้าเกิดว่าจะไปเล่นตัวของตัว 437 เนี่ย ผมมองว่าไปเล่น 416 ที่เอาเด่นระยะใกล้ไปเลยดีกว่า หรือว่าจะไปเล่นของ AK12 ไปเลยดีกว่าที่มีลูกเยอะ แล้วก็ค่อนข้างจะยิงง่ายนะผมก็ประมาณนี้เนาะสำหรับความเห็นเรื่องของปืน 416 นะ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับการ nerf ปืนของปืน K437 นะผม nerf หนักมากนะผมแบบตก tier แบบตก meta เลยนะผมประมาณนี้นะ โอเคมาต่อกันที่ Double Barrel Shotgun 725 นะผมก็คือปืนลูกซองใหม่นะผม มีการ buff มา damage มหาศาลนะผมตัวนี้ โอ้โห น่าสนใจมาก ๆ นะผมก็คือ damage จาก 25 เป็น 34 นะครับผมฟังไม่ผิด 34 นะครับผม แต่ว่า damage fall off หลังจากที่นอกระยะปืนไปก็คือหลังจาก 8 เมตรไปเนี่ย จาก 0.75 จะเป็น โอ้ได้ buff นะ ไม่ใช่ nerf นะเนี่ย ก็คือ damage fall off หรือว่าตัวคูณที่ว่ายิงไกลๆแล้วมันจะเบาอ่ะก็คือตอนนี้จะไม่ได้เบาเท่าเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนคือ 0.7 นะ ก็คือเอา damage base เนี่ยไปคูณกับ 0.7 นะผม แต่ตอนนี้เป็น 0.75 นะ ก็คือยิงไกลได้ดีขึ้นนั่นเอง โอ้ น่าสนใจนะกระบอกนี้ถ้าเกิดว่า buff ข้างบนอ่ะ ก่อนหน้านี้คือเขา buff เรื่องของ reload speed ใช่ไหมไม่รู้ว่า buff หรือ nerf นะ ถ้าเกิดว่า nerf เนี่ยก็ไม่ต้องคุยนะครับผม แต่ถ้า buff ให้ reload ไวขึ้นแล้วก็เพิ่ม damage ด้วยผมบอกเลยว่าโคตรน่าสนใจนะ คือเป็นปืนแบบต้องลองไปเล่นเลยอ่ะน่าสนใจมากๆนะผมสำหรับปืนกระบอกนี้นะ ก็ต้องรอดูอีกทีว่าในเกมเนี่ยแม่งขายฝันหรือเปล่าเนาะสำหรับการอ่าน patch วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากที่ฟังมาถึงตรงนี้นะผมสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์ประมาณนี้อ่าน patch note นะผมของทั้งสายคือ patch note ของเกมเนี้ยก็กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผมสำหรับใครที่อยากสนับสนุนมากกว่านั้นก็มีทั้ง TipMe แล้วก็ Membership นะผมก็ไปกดตามกันได้ หรือว่าจะกด Super Chat มาเป็นกำลังใจกันได้ ก็ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรละสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรละครับ ขอบคุณมากนะครับวันนี้บ๊ายบาย